โอ้ ครับพี่น้อง <laughs> มาขึ้นมะม่วงป่าครับพี่น้องมาดิคุณครับ <laughs> มาหาคนเด้อพี่น้องเป็นคนขึ้นนั่นคุณครับโอ้ฟาดอะไรครับ เมื่อกี้เก็บเอาอยู่ครับเมื่อกี้หมดแดงหลายครับคุณครับโอ้ยดกมากเลยมะม่วงป่าคุณล่ะ เต็มต้นเลยครับอุปสรรคเขาคือมดแดงเลยพี่น้องคุณล่ะหั่งหมองไงมดแดงได้ของพี่นั่น เห็นดิบ่ <laughs> คุณครับโอ้ย แต่ยังชมกันพี่น้องครับว่าจะได้หลายประเด็นเนาะพี่น้องเนาะได้พาไปกินส้มมะม่วงครับมื้อนี้ แซ่บๆเลยมื้อนี้ ของแท้ครับสดๆจากต้นครับ โอ้ครับพี่น้องนี่ครับผลงานครับ โอ้ย สดๆจากต้นครับพี่น้อง โอ้ยพ่อละครับพี่น้องสนิทกินเบิดครับ ส้มแห้งเด้อนี่คนมดแดงเจ้าของมันเบ้ยสุดยอดครับพี่น้อง ไปบัดนี้ไปกินส้มมะม่วงครับ ส้มมะม่วงหน่อยส้มมะม่วงป่านะพี่น้องเนาะ ไปกันครับ
ไปดีกว่า ไปลงชื่อ
ครับหัวหน้าคนเน่า นี่เด้อพูดเป็นลิงหัน <laughs> เป็นลิงกินบุกมองกันครับคุณครับ เกี่ยว คนๆเลยคุณ
อือหือ
เป็นไง
อืม
จมดีกระดาษ
โอ้มีขนาดนี้
สวงหวะเลย
อือหือ
อันนี้ไม่พูดได้พี่น้องนี่ อันน้องชายลุงโทนี่เด้อนี่ <laughs> เบิ้งหัวรถพุ่นละ <laughs> ลุงโทนี่กับแบบนี้ลุงโทนี่นี่ <laughs> อันนี้น้องคู่ฟ้าแฝดกับคู่บับด้วยนี่
บับ ปลาแปด
แก้วบกม่วงครับพี่น้อง คุยกันเด้อ เขาขาดปลาแดกต้นเนาะ
อืมแม่น
แม่นบ่
แม่น
หาปลาไทยเบิ่งเฮามีอยู่บ่ในแฮนปลาแดกต้น
อืม
ไปเอามา ใส่ โอ้ยดูอย่าตอนนี้ไหน <laughs> หาเลือกตัว
มองนี้ละ
พอดีทั้งนั้น ของแท้พี่น้องต้องใส่ปลาแดกตอนน้ำเด้อนี่ของแท้ครับอีสานเฮา ขาดบ่ได้ครับนี่พอดีแล้วไอ้นั่นแก้วนี่ตัวเท่านี้พอดี กี่เดือนบ่นั่น
ปากกา
ปากกาโอ้พอแล้วพอแล้ว พี่น้องของแท้ครับขาดบ่ได้ครับเอาคุยบัดนี้ ขนาดเลย ลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่นี่ ปลาแดกพี่น้องปลาแดก คุณ เบิ้ง บ่ได้กินนั่นเด้อใส่เป็นตัวเด้อนี่เด้อ
ปวด
เข้มดีขนาดพี่น้องเอ้ย ไข่กลางเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยมะม่วงครับพี่น้อง
แซ่บเวอร์ครับสุดยอดครับ มาพี่น้องจะได้กินบนอีกสองคนหนึ่งโอ้ยบุหลัก ตายบางแง่หนึ่ง แซ่บขนาดเลยครับ เอา แซ่บบ้าไปเลยเวอร์เรามากินน้ำ
นอนอยู่
ช่วงหวานได้ด้วย
นอนอยู่
คุยครับไม่ไง มันกินตั้งเผ็ด
ตาแตกตาแตกเลยพี่น้องเลย เด้อ
มันกินตั้งไงวะ เอาคักๆรู้น้อง ครับ ลองคนแก่นๆครับมา ผักบ่อบาทนี่ เก็บตายบ่เรื่อง
อยู่เรื่องเผ็ดเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดขนาดเลย
ทราบว่าถึงเผ็ดเผ็ด
ไม่มีปัญหาครับสำหรับผมชิวๆ สุดยอดครับ
ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดเลยนะ
ถูกต้องครับ เหล่าขาวแม่เนาะยังมาแรงบ๊ายบาย <laughs> กับแก้มสั้นดีเลยพี่น้อง หอมเยอะ ผู้ได้อยากก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เต็มถุงเลยครับ มาหากันอยากกินสิ
เอาเลิศ หลายพอด
กินบ่เบิดดอก สมบันเนี่ย กูล่ะ ติดปลาแดกครับ นี่ แซ่บอีหลีครับ มาเด้อมาเด้อ
คนเกิดเลย
ได้ยังมาบ่เนี่ย
หมู ยับไปเด้อ
สูบ่ไปแล้วบ่
สู้บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้
ว่าแล้วว่า กินจังได๋ก็บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย มันส้มแฮง
โอ้ย
เอามาหลายๆมาฝากพี่ฝากน้องซื้อครับ ฝากทีมงานฝากหมู่ ปันกันกินครับ
คือสาวเลย
สมดีเลยครับ สิประแดกกันแล้ว
คือแถวจะจัดเลย
ในการเลย ไป เอาได้ป่ะฝ่าย กินส้มเป็นตัวมึงเอาป่ะ
ฮะ
โอ้
เอา
ส้มแห้ง
โอ้ ปฏิโถ ส้มผักส้มแนวนี่ไหม
โอ้
โอ้โห
ส้มไปเลยครับพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ส้มแห้งครับบ่ไหวบ่ไหว <laughs> ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ส้มแห้งคลิปนี่ ว่าสิเอาเบิดนี่บ่สู้บ่ไหวดอกล่ะ ยังเยอะหลายอยู่ เบิดบ่ได้ดอก
เบิดนี่ก็
<laughs> เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ส้มแห้งเว้ย เอ้า ส้มอีหลี หาหมู่มากินซอยอยู่นี่
จักลืมแล้วเว้ย
เอ้า โอ้ โอ้ สุดท้ายครับ เด้อพี่น้องเด้อ บักม่วงป่าเด้อ ยังเหลือหลายครับ ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้กินสองคนบ่เบิดดอกครับ มันสิได้เก็บไว้อยู่นี่ กินบ่เบิดดอก ต้องเอาไปแช่เนาะ ไอ้เกลือเด้อพี่น้องเด้อ ดองเกลือเนาะ ดองเกลือไปได้กินอีกเป็นอาทิตย์ครับนี่ เราไปดองเกลือครับ แก้ว